เจ้าโกรธเคืองโดยเรื่องอะไรอกน้อยใจร้องไห้คืน เจ้าคงโดนหลอกเจอชายปิ่น หลอก ไม่หลอกหรือ เจ้าไม่เตรียมตนเหมือนคนล่ำลือ ริเป็นแม่สื่อจึงไม่ตอม ใจ พี่ตักเตือนมันแกล้งทำไม่ย้ำจดและย้ำจำน้ำคำชนะ ซื่อแล้วยังซื่อ อีกทั้งยังดื้อ จน ใจ น่าเวทนาน้ำตาตก น้อยขอแฟนใจใหญ่จึงได้เจอดี ได้เจอกันมีทันไร ฝังจิต ฝังใจ ชักใยด่วนจี จดหมายเป็นหอบ อ่านเขียนเพียนตรอบไมตรี แม่ซื่อแม่ชักหัวพระรักแล้วสิ รวมตัวตอนที่มีปวดใจ ไม่อ่อนไหว ไร้มารยาเป็นหงส์อยู่ฝูงกา ข้ากวนชะนาย ปีกหงส์จึงหัก ด้วยฤทธิ์ลมป่าไว้ไฟ แม่สื่อที่รักขอพระจากใจ รวมตัวเมื่อไรได้แม่สื่อเอง ได้เจอกันไม่ทันไร ฝังจิตฝังใจ ชักใยด่วนจี จดหมายเป็นหอบ อ่านเขียนเพียรตอบไมตรี แม่ซื่อที่รัก มัวพระรักแล้วสิ รวมตัวตอนที่มีแหปวดใจ ได้ ไว้ ไร้มารยา เป็นหงส์อยู่ฝูงกา ข้ากวนจะไหน ปีกหงส์จึงหัก ด้วยฤทธิ์ลมป่าไว้ไฟ แม่ซื่อที่รักขอพระจากใจ รวมตัวเมื่อไรได้ แม่ซื่อเอง